กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่47วันที่17ตอนที่1ข้าพเจ้านายชัยรัตน์ สันตกุลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรและปริตรและมนต์ต่างๆถวายบูชาพระวิชาสังฆบูชาและบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอเทวเจ้าจงตั้งมั่นถือได้มีน้ำจิตต่อขยะพยัญชนะอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด 1บทกราบพระรัตนตรัย อะหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังวันตังอภิวาเทมิกาสวากขาโตตาธัมโมธัมมังนัสสามิกาสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ บทบูชาพระไพรีพินาศอะระหังสัมมาสัมพุทโธสุริยังวรินิพุตโตปุเนหิสามังโนหิปะหิตาสติเจนะ ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังรัตนะโถปุเชมิรัตนะยังธัมมังรัตมิโยสิกา3บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลตุอันตการชั้นตุเทวตา รัตมังมุนิราชสะสุนันตุละกมุกทังละคเมจรุเปกิเขมาเนทีเปละกะเรเขเนเคหะสมิงเกเตกุมภายันตุเทวาเทว สเม ยังคกันนวนาคาสันติตาสันติเกยังอนาวุจนังสาธุโมเวตุนันตุธรรมนัสกโรยามวันตาธรรมทัมนโรยามวันตาธรรมนโรยามวันตา4บทสวดพระคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 5บทสวดศาสนาคาถาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ6บทสัตยคาถานัตติเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจเจนะสันติเมปุตตะนัตติเมสนังอัญญังสังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจเจนะสันติเมปุตตะนัตติเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจเจนะสันติเมโหตุ 7บทสวดไตรณคาถาพุทธังนะเมรัตนะโพธิยังธัมมัง นะเมรัตนะโพธิสาทังสังฆังนะเมรัตนะภูตสุเสสะทิติ อะเตนะเมติรัตนังรัตนะหังสัมมาสัมโมทริกะเรพุทธัง อัญโยยายุกะ พุ นโยภวะสัพพสตังสุมิตายังติปิตา เทวายถาติสันเตอากังวินาจิรตสัมเวนะ โลเกกะวิจิเจระเนกะอุตาอุนังคัมภีรายานาวิตยังอัตสุตตาวิยุเว ปาติตยาเนหิวิรัญญรูปัง โลกมีเกหิจิกัญญารูปังนิยังเกสันจิสุขตุวิติตังคุณากายาตยังนาเมหิเยวาชนะตยะสุวิตุตัมปีสมุสสตังนะ มนาเสสุตาภาสาทานาปุยันติกานามาสมุตตมาปุญญ ภูมังทุขาปมุจนามุขาสรนังอตานังปุชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานาสังเหริยายุ อานิสาทยันตังสัมมากิเลสมัสโสธานาสิทธิยาจาสาตุหิตตาปุสา เลอุปาเสวนิยังมเนหิจปิรัตนังมเห พระเมอิยะ เมวะ ตัสมาหิตังปิรัตนังสัตนังกตะหัง รัตตี นาทิวังคะเน คณะเนสมัสนามัสมานาปุเชมายาปิสตตังสุปาตนาริตาตาสุปานิจริยาตตาลตาตาบุญเจนะตตาสุขะ เตนะสุขีมะเวมุเตชนะตตาตตปฏิตุปฏิโหตุโยเจนะธรรมวิยะยังวิปามานะพุทโธโลกุตตราภิสมโย นิยโตสุภชง ตัสโสปนิสยาตยายะอายัมปิโหโตวะสุตเยปาริจิโตสุปะสา นกาโล แปดนมัสการคาถาโยกภูมาโมหามลาวะกโตสัมมาวาพุทโธสุขโตภุมิโตมาลาสาปสาวินิโมมะ จยันโตปเปสิเอมังยตนังวิเนยังพุทธังวรันตังติรสานามามิ โลกัสสานันจาวินายังกัจจาสันเตชะสาเตชยะสิทธิโหตุ สัพพะพันตรยาจวินาสเมนตุธัมโมทโยโยวิยาตตาสตุเสตติโลกตาวิสุทธิมะคัง นิยยานิโกธัมมทารตาสาลีสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธัมมะทะ หรันตังวิรสานามามิโมหะปะรังอุปสัตตานังสเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุ สัพพะตรยาจวินาสเมนตุสัพพะเตนะสุสุรานุโยโคโลกัสสะปปูปะกิเลสเจตาสโตสรังสตินิโยอโย โลกากธรรมังวิจิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังธรรมาศิลาลิติงกันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุ สัพพะตรยาจวินาสเมนตุ เก้าบทสวดนโมกาลคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะระหัสสะเทวะเรนิตังนะโมมหาสัพพสาปิวิสุทธ สี รทิติโนนะโมโอมาตายารัสสะระตนะสะสาธุกัง นะโมโอมากาทีตสะตสะวัตุ ยัสสปีนะโมอาราวรานินาวิคันจันตุอุปัฏฐวานะโมกลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกลสะเตชนะ วิธิมหิโหมิเตชวา